สาม สอง แอนด์ แอคชั่น
อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับพี่ทศกับ สามสิบ เทปของรายการ Like English รายการที่ทำให้คุณผู้ชมสนุกไปกับสาระความรู้ภาษาอังกฤษครับ
เป็นรายการที่ท้าทายมากครับ คือเป็นรายการที่เราไม่สามารถเดินเข้ามาและทำได้เลย บางครั้งเราต้องท่องบทเป็นเวลาเป็นสัปดาห์ แล้วก็ท่องทุกวัน และสิ่งที่ท้าทายมากคือนอกจากภาษาไทยแล้วนะครับ มันมีภาษาอังกฤษด้วย และศัพท์นี้ก็ไม่ธรรมดาเลย ทั้งความรู้อาเซียน ความรู้การเมือง ความรู้ภาษาอังกฤษ ความรู้กฎหมาย ศัพท์ภาษาไทยที่เป็นทางการ ศัพท์ราชการ ศัพท์ภาษาอังกฤษที่เป็นทางการราชการ โอ้โห มันท้าทายครับ ท้าทาย
ท้าทายเป็นการได้ฝึกตัวเองไปด้วยในตัวใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับ นอกจากฝึกทักษะภาษาอังกฤษและภาษาไทยในตัวแล้ว คือฝึกวินัยครับ คือผมสามารถตื่นมาแล้วก็แบบกลับไปนอนต่อได้ แต่รายการนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบ เราต้องตื่นมา เราต้องท่องบท เราต้องเป๊ะ เพื่อที่เวลาเรามาทำรายการเนี่ย เราจะได้ไม่ทำให้ทีมงานผิดหวังครับ
อืมก็พูดได้เลยนะครับสามสิบเทปกับรายการเรานี่พี่ทศไปทำให้เราผิดหวังจริงๆมาเร็วไปเร็ววันหนึ่งถ่ายกันเกือบสิบเทปนะฮะ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ก็ต้องฝึกต่อไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้ร่วมกับทีมงานนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ภูมิใจมากคือทุกคนยังอายุน้อย และทุกคนก็เป็นทั้งผู้กำกับตากล้อง นักเขียนบทพิธีกร เราอายุรุ่นเดียวกันหมดเลย ประมาณยังไม่เกิน ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่ว่าเราได้ทำถึงขนาดนี้ก็ดีใจครับที่เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ที่ยังอายุน้อยไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ แต่ว่ามีความสามารถครับ
และสุดท้ายครับ ฝากบอกคนที่กำลังดูคลิปอยู่นิดนึง คิดว่าทำไมพี่ทศถึงเลือกทำรายการนี้ เพราะรายการนี้มันมีอะไรที่ต่างไป และอะไรที่ทำให้คนดูควรจะมาดูรายการนี้ครับ
รายการนี้สอนเกี่ยวเรื่องอาเซียนสำคัญมาก สอนเกี่ยวเรื่องภาษาอังกฤษสำคัญมาก สอนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายสำคัญเหมือนกันครับ และที่สำคัญคือที่ผมเลือกทำรายการนี้เพราะว่า งานดีๆและรายการดีๆไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน แต่เขาให้โอกาสเรา เราก็ต้องรับอย่างเต็มที่ครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ เวลาเรารู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่มันท้าทาย และก็ได้อยู่ออกนอกกรอบเนี่ย เราจะไม่เบื่อกับงานของเราครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายครับ ขอบคุณมากครับพี่ทศ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ